เนี่ยย้ายแหนบมันต้องมาตรฐานนะครับ ดูรอยเชื่อมนะครับ นี่ นะครับ ผมเชื่อมกับมือไอ้รถเนี่ย ดูเนี่ยเต้าลงเต้ารับเปลี่ยนให้ครบนะครับ ลูกแข็งแรงสวยงามดูดูสะดือ นะครับ เขามาทั้งทีก็ต้องทำให้มันดีครับนี่วันหนึ่งย้ายเป็นสิบยี่สิบคันนี่ นี่รอยเชื่อมเนี่ยผมอัดหนาขนาดนี้ครับขนาดอัดหนาขนาดนี้ยังระเบิดนะครับ คิดดูไอ้พวกที่ไม่เชื่อมจะระมันจะเหลือเหี้ยอะไรครับเพลานี่แหงนกลับหลังแน่นอนถ้ามึงไม่เชื่อมนะ บอกเลย นี่ดูขนาดผมอัดหนาขนาดนี้เห็นไหมเนี่ย นี่ดูดิ ขนาดอัดหนาขนาดนี้ยังระเบิดนะครับ ถ้ามึงไม่เชื่อมันจะเหลืออะไรนะครับ นี่นะครับ ทำไมเขาถึงมาย้ายแหนบที่นี่ครับ มั่นใจที่นี่นะครับ ห้าพันบาทมันได้ครบนะครับ นี่นะครับ รอยเชื่อมแน่นตึบสวยงามอย่างนี้นะครับ ดูนะครับ ผมอัดกับมือครับนี่เต้ารับล็อกสะดือถูกต้อง แป้นเป็นตัวเตี้ยนั่งเต็มบ่าเห็นไหมครับ ดู ห้าพันห้าทำไมเขาถึงมาย้ายแหนบที่นี่กันต่อแถววันไม่ติดคัน ดูงานครับ แข็งแรงไหม สวยงามไหมนะครับ นี่ยังไม่ได้พ่นสี